ครับกลับมาแล้วครับผมวันนี้ผมพามาเที่ยววัดผาลาดนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้มาที่นี่ครบรอบ1ปีพอดีนะครับ ก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ก่อนที่จะถึงดอยสุเทพนะครับถ้าใครสังเกตนะครับผมฝั่งซ้ายมือนะครับ เวลาเราขับรถขึ้นดอยสุเทพเราจะเห็นนะครับมีชื่อวัดชื่อป้ายวัดอยู่ว่าวัดผาลาดนะครับผม ถ้าใครมีโอกาสลองแวะมาเที่ยวดูนะครับเป็นวัดอีกหนึ่งวัดที่สวยงามมากๆนะครับผม ซึ่งที่นี่ก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับผม น่าจะสร้างก่อนดอยสุเทพด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับผม ครับซึ่งภายในวัดก็จะ มีความกลมกลืนกับธรรมชาติมากนะครับผม อารมณ์เหมือนประมาณรีสอร์ทที่หรูๆเลยนะครับ แต่ว่าที่นี่คือวัดครับผม อย่างที่ผมได้บอกนะครับว่าวัดจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและก็กลมกลืนกันมากนะครับ ซึ่งวัดจะมีความเงียบสงบแล้วก็เหมาะแก่การมาเที่ยวหรือว่าการมาปฏิบัติธรรมนะครับผม ซึ่งสถาปัตยกรรมภายในวัดก็สวยงามมากๆครับ ตรงรูปปั้นนี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือพญาธรรมิกราชนะครับผม แล้วก็วัดนะครับผมจะมีบ่อน้ำ ผมสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นบ่อน้ำเก่าสมัยตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะเอามาใช้ในการ ดื่มหรือว่าการอาบนะครับผม ใช้อุปโภคบริโภคนะครับ ซึ่งวัดผาลาดนะครับผมก็จะมีน้ำตกไหลผ่านด้วยนะครับ น้ำตกที่ไหลผ่าน ผมคิดว่า สมัยที่เขาสร้างนะครับ ก่อนที่ผมรู้เท่าที่ผมรู้มาคือสร้างก่อนสร้างเมืองเชียงใหม่นะครับ สมัยที่ลัวะปกครองอยู่ที่นี่นะครับผม ลัวะก็เป็นชนเผ่าอีกชนเผ่าหนึ่งที่ แต่ก่อน ที่คนล้านนาจะอยู่ที่นี่คือเขาอยู่ที่นี่มาก่อนนะครับ ก็สร้างสมัยก่อนสร้างเมืองเชียงใหม่ก็น่าจะประมาณ800ปีถึง900ปีขึ้นนะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกข้างต้นว่าเก่าแก่กว่าวัดดอยสุเทพนะครับ ภายในวัดจะเหมือนเมืองโบราณมากเลยนะครับ ซึ่งสำหรับผมนี่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งใน ภาคเหนือเลยนะครับ ในวัดที่สวยงามนะครับ ในสายตาผมนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็กำลังจะพาไป ดูในถ้ำที่เขามีพระพุทธรูปปั้นอยู่นะครับ เหมือนเป็นอารมณ์เหมือน ประมาณว่าเป็นถ้ำจำลองนะครับ ก็ที่นี่ก็ค่อนข้างที่สงบ แล้วก็ทำให้เรามีสมาธิมากนะครับ ตอนที่ผมเข้าไปนั่งนะครับผม หลังจากที่เข้าไปดูตรงที่ถ้ำที่มีพระพุทธรูปปั้นอยู่นะครับ ผมก็จะพามาดูตรงที่ น้ำตก แล้วก็มันจะมีลานหินนะครับ ที่สามารถเข้าไปนั่งหรือไปยืนได้นะครับ ก็วันที่ผมไปนี่ก็ค่อนข้างที่จะมีชาวต่างชาตินะครับ ผมมาเที่ยวที่วัดพอสมควรนะครับ เป็นวิวที่แบบสวยงามแล้วก็ธรรมชาติค่อนข้างที่จะสมบูรณ์สวยงามมากครับ วิวข้างหน้าจะมองเห็นถึงเมืองเชียงใหม่นะครับผม ก็ส่วนมากคนไทยจะรู้จักกันน้อยนะครับ ที่ผมรู้จักก็ดูจาก YouTube นะครับ ถึงรู้ว่ามีวัดผาลาดนะครับ ถ้าใครชอบเที่ยววัดนะครับผมเชียงใหม่เป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งที่มีวัดเก่าแก่สวยงามเยอะมากนะครับ ถ้ามีโอกาส